อุ้ยน้องไบร์ทนี่มันเป็น map obby แบบยาก
ใช่แบบหัวร้อน
ถ้าใครไม่เคยเล่นไม่มีทางผ่าน
อันนี้คือแบบเลเวล1ไปเลเวล2ไปเลเวล3ไปเรื่อยๆ
ใช่
อันนี้คือสีง่าย
แบบหัวร้อนเลยนะ
ใช่ ถ้าไปข้างบนอะถ้าไปเริ่มไปข้างบนอะมันจะยากมาก
โอเค ตอนนี้น้องบิงนำไปแล้ว
อันนี้ง่ายๆเลย
ช่วงแรกจะง่ายก่อนเนาะ
ง่ายมากๆ อันนี้คือ obby แบบง่าย obby ง่าย
อ๋อเดี๋ยวคอยดูตอนยากนะ
ตอนยากต้องกดล็อกไว้เลย
ใช่ หัวไบร์ทเป็นไฟลุกเลย <laughs> น้องบิงน้องบิงก็ง่ายหรอกครับ
ง่าย ง่ายมากๆเลยอันเนี้ย
น้องบิงก็มา น้องบิงนำเลยใช่ไหม ตรงนี้มันเป็นสไลเดอร์ สไลเดอร์ <laughs> ไบร์ทล่วงไปแล้ว
สไลด์เล ย
สไลเดอร์ ไม่ใช่สไลเดอร์
สไลด์ดื้อ
สไลเดอร์มาแล้ว โอ้โห โอ้โห น้องบิงข้ามไปไกลแล้วอะ
บิงไปแล้วบิงไม่รอเลย
น้องบิงเขาเล่นเก่งไม่เป็นไร ให้บิงนำไปก่อน
ให้บิงไปเลย
ใช่ เดี๋ยวเราก็ตามทัน เชื่อเหอะ
แล้วบิงเขาก็ตาย
ใช่ น้องบิงนะเหมือนมีใครล่วงแล้ว ใช่บิงปะบิงล่วงยัง
ใช่บิงรู้
ยังเลยเหรอ น้องบิงเล่นเก่งมาก
เริ่มยากแล้วนะ
เริ่มยากแล้ว ทุกคนมันเป็นเหมือนเลโก้เลยเนาะ
ใช่
มันเป็น map เลโก้แน่ๆเลย
ใน Roblox มันก็เป็นแบบเลโก้แบบนี้
อ๋อ ในเราบอกมันจะคล้ายๆเลโก้ แต่ตอนนี้ไบร์ทชอบเล่นเลโก้ใช่ไหม
ใช่
ไบร์ทต่ออะไรอยู่
ต่อเลโก้บ้านคุณปู่ซ่าบ้าพลัง
น้อง ใช่อ่ะปู่ซ่าบ้าพลังน้องไบร์ทต่อได้เยอะแล้วนะ
ใช่
ไปดูในคลิปช่องบิงไบร์ทได้เลย ตอนนี้เรามา obby กันต่อ โอ้โห ตามหาน้องบิงไม่เจอแล้วอะ
อยู่นั่นไง
โอ้ยโอ้ยเจอบิงแล้วโอ้ยตรงนี้ยากนะ
เจอแล้วเจอบิ๊กแล้ว
น้องไบร์ทเชื่อไหมถ้าพ่อเล่นพ่อตายแล้ว
ตายอยู่แล้ว
พ่อ obby ไม่เก่ง โห น้องบิงด่าน20แล้วไบร์ท
หนูถึงสีชมพูแล้ว
น้องบิงคิดว่าถ้าพ่อเล่นพ่อตายไหม
หนูยากขึ้นแล้ว ตาย
เจอนะถ้าพ่อเล่น obby ไม่เก่ง
ถ้าแบบสีอันสุดท้ายก็คือแบบโอ้โห
โอ้โห อันสุดท้ายคือแบบ สีเขียวเหรอ ตอนนี้เรามาปานกลาง
เราง่าย
อ๋อเรายังง่ายอยู่
อัน
ตรงนี้เขาจะบอกสีครับ ถ้าเป็นสี
สีเทา
เลโก้สีเทาอ่ะ ง่ายดาย สีชมพูคือง่าย
ง่าย
ถ้าไปสีน้ำตาลคือปกติคือแบบธรรมดาละ
ปกติ
แต่ถ้าไปสีฟ้าเริ่ม
แบบกลางๆใช่
ยากกลางๆแล้ว ถ้าสีม่วง
ก็คือยาก
ยาก สีแดงยาก
ยากมากๆขั้นสูง
สีฟ้าขั้นสุด ขั้นสูง สีเขียว
ออบิ
obby
ออบิ
สีเหลืองคือบ้า อุ้ยทุกคนถ้าเราไปถึงสีเหลืองคือบ้า
ว่า
สีม่วงอีกแบบหนึ่ง
สุดขีด
สุดขีด
แล้วก็บ้าอีกแล้ว
สีฟ้าก็คือบ้าสุดขีด
Obby Pro
โห
Obby Pro
ถ้าสีฟ้านั้นเป็น obby pro และสีเขียวสุดท้ายครับ
เขียวคืออะไรอ่ะ
เขียวสุดท้ายเรามองไม่เห็นนะ
นอสะ
ไม่สามารถผ่านไปได้
จริงด้วย
เขาบอกว่าเขียวสุดท้ายเราไม่สามารถผ่านไปได้
ไม่ชนะเอาชนะได้
อ่ะลองไปดูครับ ตอนนี้เรามาถึงเวทีที่20แล้ว21แล้ว ตรงนี้เริ่มยากแล้วจริง ๆด้วย ถ้าเป็นง่ายดายอ่ะพ่อน่าจะเล่นได้ แต่อันเนี้ยเริ่มปกติไงอุ้ย ปกติก็
ง่ายอันนี้ง่าย
ง่ายเหรอ อ๋อง่ายจริงๆด้วยยังไม่ยากนี่นะอันนี้ที่บิงบอกว่ามันร่วงอะไบร์ทหูมันหาย อุ้ยไบร์ทเดินไปเลยเมื่อกี้ไบร์ทเดิน
พ่อแบงค์
ครับอุ้ย สีมันหลอกตามันเหมือนไม่มีอะไรแต่มันเดินไปได้อะ
ใช่มันเดินไปได้
ตอนนี้เราเดินบนเลโก้ครับทุกคนสีชมพูคือปกติ หรือว่าง่ายอยู่นะง่ายอยู่เนาะสีชมพูคือง่ายอยู่
ง่าย
ตอนนี้ถึงลูกศรแล้ว ลูกศรก็คือจุด save อ้าว
อุ้ย
ไม่เป็นไรเราตายตรงจุด save
ว่ามันอยู่ตรงนั้น ยากนะ
อุ้ยเหมือนบิงเลย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้แต่งตัวเหมือนบิงเลยเมื่อกี้ตอนนี้เด็กๆเล่นกันแบบชิวๆไม่มีหัวร้อนเลยเนาะ
ไม่ใช่บินถึง 39แล้วน่ะ อันนี้ไม่ยากแบบนี้ยังไม่ยาก
ใช่ไม่มีใครยากเลยตอนนี้น้องบิง45แล้วขึ้นสูงแล้วครับ ไปกันต่อเลยน้องบิง46แล้วน้องบิง ถ้าน้องบิงถึง50น้องบิงจอดรอแป๊บหนึ่งนะ เราจะได้ไปกินน้ำไง
50ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังนี่ไง
50เพิ่ง46 เอง
46 พี่ไบร์ทเนี่ยอยู่ที่46แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ยากเหมือนกันนะ พี่ไบร์ทเขาใช้ความสามารถโหได้ยินเสียงปะเหมือนมีมาม่ามา โอ้โหโอ้โหมีการทุบ
พี่จะไปทุบแยง
กันเกิดขึ้นไหนพ่อให้เพื่อนๆดูมาม่าสีเขียว
มาม่าบีบเละ
ใช่นี่สีเขียวเป็นแบบนี้ครับ นี่มาม่าสีเขียวยำยำช้างน้อยน่ากินมาก
เห็นพี่ไบร์ทแล้ว
เห็นพี่ไบร์ทแล้วเหรอ
ใช่
เก่งมากเก่งมากเดี๋ยวพ่อปรุงให้เลยไหมหนูใส่พริกได้ไหม
บิงมาไปก่อน
ใช่หมดเลย
ไปอยู่ตรงนั้น
บิงรอไบร์ทด้วย เรามาจับมือกันก่อน
อุ้ย
ตอนนี้นะครับเรามาได้ครึ่งทางแล้วเรามาถึง
พ่อบิงไปอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเราใกล้กันแล้วเรามาถึงด่าน51แล้วเนาะครึ่งทางแล้ว
หนึ่งสองสามไป
ไปบิงกับไบร์ทอยู่เจอกันแล้วแต่ตอนนี้ชื่อบนหัวน้องบิงอ่ะชื่อว่าพ่อแบงค์อ่ะ
ใช
ใช่ไหมเพราะว่า
่
Roblox ของน้องบิงอ่ะหายไป เราลืมรหัสผ่าน เราก็เลยใช้ตัวพ่อแบงค์ใช่ไหมตัวพ่อแบงค์ก็เท่เหมือนกัน
ไม่ใช่ตัวพ่อแบงค์
บิงเขาแต่งตัว
อ๋อบิงเขาแต่งตัวใหม่แล้วใช่ไหม
ตัวบิงไม่มี Robux
เดี๋ยวพ่อเติม Robux
หนูก็ไม่มีเหมือนกัน
เติม2คนเลยไหมถ้าเราเล่นเกมนี้จบอ่ะถ้าเราถึงแบบ100อ่ะพ่อจะให้รางวัล
100เลยเหรอ
ได้
100หนูได้อยู่แล้ว
ถ้า100พ่อให้รางวัล1 2ต่อกันครับ
มัน ทำยัง
และตอนนี้เรามาถึงด่าน58น้องบิง57ไม่เป็นไรเราตามมากัน
ไง อ้า
ตรงนี้เริ่มยากแล้วอะ
แล้วมันจะขึ้นยังไงอะ
มันไปไม่ได้แล้วอะ สงสัยเราต้องยอมแพ้บิง
พ่ออะไรตรงไหนทางนี้
อ๋อไปอย่างนั้น
อ้าว
ไปอย่างนั้น
น้องบิงเจอทางไปแล้วเหรอ
ไม่
โอ้โหเก่งจริงๆ
บิงชอบน้ำตลอดนะเนี่ย
เด็กๆคิดว่าต่อไปจะเป็นสีอะไร
สีฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าเหรอ อุ้ยเราถึงสีฟ้าแล้วทุกคน
บกขนาดกลางแล้วขนาดกลางแล้ว
ขนาดกลางก็คือแบบตื่นเต้นแล้วนะ ขนาดกลางเนี่ยเริ่มยากแล้วนะ
ปกติก็ยากแล้ว
ถ้าไม่กิฟเล่นอ่ะ
โอ้โห ง่ายดายเมื่อกี้ยังตาย
เหรอ
ใช่
ง่ายดายก็ตายเลยเหรอ มา แล้วไปกันต่อเลยครับ
two three five
ห้ามโดนนะห้ามโดนใช่
ปะ
ห้ามโดนที่มันเป็นสีเข้มๆอ่ะ
สีเข้มโดนแล้วตายเลย
ใช่โดนแล้วตัวแตก
ไม่เลื่อนรถโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยตรงนี้มันหลุดมันหลุดมันหลุดนะไบร์ทอ้าวแล้วบิงจะมายังไงอ่ะคนอ๋อมันเติม
มาเติมเอง
อ๋อมันมีเติมด้วย
ไปก่อนนะ
นั่นไงบิงโดนสีม่วง
บินไปก่อนนะ บินไปก่อนนะ
ไปได้เลยลูกน้องบิงเขาไวแป๊บเดียวเดี๋ยวน้องบิงก็ตามทันละ อ่ะไบร์ทเติมพลังหน่อยนี่เติมพลังด้วยยำยำช้างน้อยรส ต้มยำ สีเขียวซองสีเขียวคือซองโปรดเลยอร่อยมาก
เผ็ด
ตรงนี้ต้องกดล็อกเหรอ
ถ้าน้องกดล็อก
อ๋อมันมีปุ่มกดล็อกอยู่ครับทุกคน
เนี่ยบิงแซงไปอีกแล้ว
ยากอะตอนนี้พี่ไบร์ทมาแล้วดูซิพี่ไบร์ทจะเจอวิธีไหมครับดูเครื่องพี่ไบร์ทอุ้ยเฮ้ยพี่ไบร์ทใช้วิธีอะไรอะ
ก็เหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ยไบร์ทไปได้ อุ้ยแต่ไปได้แต่พลาดนะครับเมื่อกี้ไปถึงแล้วแต่พลาดเฮ้ยบิงบิงอีกนิดเดียวบิง
แบบบิงอ่ะ
โอ้โหไปถึงแล้วแต่พลาดเหมือนกันไบร์ทไบร์ท
โอ๊ย
เก่งมากทุกคนเราหาวิธีผ่านด่าน88อุ้ยแต่มันยาก อุ้ยด่านนี้คือยากมากแล้วว่าสีม่วงคือ hard hard คือยาก ถ้ายากแบบนี้ดูโอ้โห มันชอบแบบเลยอ่ะเลยเถิดอ่ะน้องบิงน้องบิงเย้ เย้น้องบิงผ่านแล้วครับทุกคนสุดยอดมาก
อ๋อ
บิงเก่งมากแต่พี่ไบร์ทไปไม่ได้
นี่ไง แขนเนี่ย
ไบร์ทยอมแพ้ไหมโอเคอันนี้แหละอันนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน โอ้ย
หนูทำอันนั้นให้ไหม
ไบร์ทเก่งมากโหตอนนี้เด็กๆไม่พูดไม่จาเลยเพราะว่าเราต้องใช้สมาธิ
โอ๊ยไวมาก
โหปวดแขนแล้วอะถ้าถึง100เราก็เลิกกันไหมยอมแพ้เลยไหม100ก็พอ
ไม่ยอม
เราจะเอา100เท่าไหร่ไหนให้เด็กๆพูดเองเลย
110
บิง
1 2
เอา 100เท่าไหร่
พัน
โห
<laughs> หลอกเล่น
บิงเอาพัน เอาเท่าไหร่ดี
เอาเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อเท่าไหร่ก็ได้
ถ้าอันไหนไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาก็ได้
โอเคอันไหนไม่ได้เราก็พอนะเราเล่นไปเรื่อยๆจนอันไหนไม่ได้อะตอนนี้น้องไบร์ทอยู่ที่ 91ครับ92แล้วครับ
โอ๊ย มัน เดินไป
ตรงนี้ไม่ยากเลยครับน้องไบร์ทชอบ
ยากมากเลย
เนี่ยตรงสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาสไลด์ซ้ายสไลด์ขวา
เขาลองดูได้ไง ว้า
ใช่ไหมไบร์ทชอบใช่ไหม
ก็ยากอยู่แหละ
อุ้ย เมื่อกี้มันเหมือนมี speed boost เลย
โอ๊ย โอ๊ย มันค่อยๆมากเลย
speed boost อีกแล้ว
ไหน
โหมีเพื่อนมา
โอ๊ยเนี่ยมันยากมากเลย
โห เพื่อนคนนั้นรู้จักบิงไบค์แน่เลยเขาตามบิงไบค์ใหญ่เลย
หนี
หนีกันหนีกัน
อุ้ยอันนี้มันลื่น
โหอันนี้มันลื่นมันเป็นกระจกเขาน้ำแข็งมันเป็นคล้ายๆน้ำแข็ง
เนี่ย
อุ้ยบิงอยู่ข้างหน้าเราไบค์ ตัวเล็กอยู่ข้างหน้าเรา
อุ้ยทำไมมันเร็วจังอะ
ใช่ใช่มาแล้วมาแล้วเราไปเจอตัวเล็กแล้ว เราต้องไปทีละคนไหมล่ะอ่ะให้ใครก่อนอ่ะไบร์ทก่อนตามมาด้วยบิง โอเคห้ามมายืนใกล้กัน
เนี่ยก็พี่ไบ
ไม่เป็นไรเติมพลัง
ไม่ได้ไม่ไรมันโดดมันชนกันไม่ได้
เติมพลังเติมพลัง เก่งมาก99เวทีสุดท้ายเวทีที่100โหทุกคนเรากำลังจะผ่าน
เนี่ย
hard สีม่วง
จะรู้ว่า
โอ้โหมันลื่นอีกแล้วอะทุกคน
มันไม่ได้เลื่อนนี่มันไม่ได้เลื่อน
มันเป็นยังไงอะ ทำไมมันยากอะมันเกาะไม่ได้เหรอ
ต้องไปอีกข้างนึง
อ๋อ
รอด้วย ไม่แบบไม่รอโอเคได้
อ้าวทำไมอะ
ก็หนูไปไวอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อหนู speed อยู่แล้วใช่ไหมบิง
เข้าไปรอบิงก็ไปก่อนน่ะเห็นไหม
ใครจะถึง100ก่อนละกัน เร็วใครถึง100พ่อจะแบบตบมือเลย
โอ้โห เนี่ยก็บิงตลอด
เร็วบิงบิงเขาก็ยังเลยบิงเขายังอยู่นั่นอยู่เลย
ไม่
ไม่แน่นะไบร์ทอึ๊บไปไปเร็วเย้ น้องบิงถึง100ตอนนี้นะครับเรา
เดี๋ยวนี้พ่อเครื่องหนูก็ได้
ใช่เรามาถึงสีชมพูแล้ว เฮ้ย แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่ายากมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ขั้นสูงไง
ใช่สีชมพูยากขั้นสูงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สีแดง
อันนี้คือสีอะไร
ยาก ยาก
แล้วตอนนี้เราอยู่สีอะไรครับ
สีแดง
สีแดงคือยากครับ
โอ้ โอ้ยอันนี้เล่นไม่ไหวแน่นอน
เอาอย่างนี้พ่อจะบอกว่าเล่นไปถึงอีกสีหนึ่งแล้วเลิกเลย
โอ้
ห้ามโดนไม้ไฟนะ
โอ้โห
ห้ามโดนไม้ไฟกระโดดไปหนีเร็วหนีเร็วเร็วอีกเร็วอีกไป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 มันมาแล้วไปไป
ยาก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  ยาก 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 ยาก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  ยากยาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ตื่นเต้นมาก
Yes sir yes ไม่ก็ไม่แย่นะ ยากจริงพ่อหนูไม่เคยเล่น obby ยากขนาดนี้มาก่อน
ใช่เราไม่เคยเล่นยากแบบนี้เลยเนาะอันนี้คือยากสุดเลย เพื่อนๆถ้าเล่นถึง 110อ่ะมาบอกกันหน่อยนะ
อ้าว พ่อมีคนเล่นถึงนี่ละ
ไหนดูตารางสิ มีคนเล่นถึง 117อุ้ยแต่ไบร์ท100เท่าไหร่นะเปิดดูสิ
117 โอ้โห 8
108ก็เก่งแล้วนะ
9แล้ว
109แล้วขึ้นโอ้ยตกโอ้ยเกาะอยู่เกาะอยู่โอ้โอ้เกาะเกาะโอ้ยตกดีกว่า ทำไมเกาะ ขึ้นติดหัวอีกเวลาขึ้นแล้วมันชอบติดหัว โอ้โหเกาะอยู่ โอ้โหอันเดียวสุดท้าย
Yes
yes sir yes sir
อุ้ยมันไม่มีจุด save
อ้าวไม่มีจุด save เลยอะแสดงว่ายากมากถึงแล้วไบร์ท
มีจุด save
เย่ อุ้ยตรงนี้ต้องโอ้โหต้องมุดเข้าไปในลาวาครับ
มันลื่น
ใช่แล้วข้างในก็ลื่นซะด้วย เอาแล้วเอาแล้วลื่นลื่นลื่นโหเราต้องไปแบบลื่นๆโหน้องไบร์ทซูมแบบซูมเห็นเลยอะเห็นลาวาเลยอะ โอ้โหมันลื่นด้วยนั่นไงโหขนาดเราซูมแล้วนะเนี่ย โหน้องบิงยอมแพ้ไหม โอเคตอนนี้น้องบิงยอมแพ้แล้ว1คนไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรน้องบิง110น้องไบร์ท111เริ่มยากแล้วพอไหม
ไม่เล่นแล้ว
พอดีกว่าเนาะ โอเคครับทุกคนเกมนี้เราเริ่มหัวร้อนมันอึดอัดนะครับเวลาเล่นเนี่ยเด็กๆเล่นน่ะมันก็ยิ่งอึดอัดเล่นถึงด้าน100พอถ้าใครเล่นเกิน100อ่ะแนะนำให้เลิกเพราะว่าเรายังเป็นเด็กอยู่มันแบบหัวร้อนมันกดดันมันอึดอัดมันเล่นไม่ผ่านครับแล้วมันก็แบบ อย่างเงี้ยนะโอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ใจ ใช่ไหม บ๊ายบาย